รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเรามีธรรมะดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมนำทัวร์เช้านี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวและทำบุญที่ไหน เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
คุณผู้ชมคะ วัดตาลเจ็ดยอด ตำบลศาลาลัย อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นอกจากเป็นศาสนสถานลานบุญแล้ว ในบริเวณวัดตาลเจ็ดยอดแห่งนี้ ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นสาธารณกุศล คือโรงพยาบาลผู้ป่วยสูงอายุ วัดตาลเจ็ดยอด ที่สร้างมาจากความตั้งใจของท่านเจ้าอาวาสวัดตาลเจ็ดยอด คณะกรรมการวัดและคณะเจ้าภาพ พร้อมผู้ใจบุญทุกท่านที่อยากสร้างโรงพยาบาล เพื่อรักษาพักฟื้น ผู้ป่วยสูงอายุโดยเฉพาะ จนโรงพยาบาลแห่งนี้ได้เปิดให้บริการ และมีผู้ป่วยมาใช้บริการกันเป็นจำนวนมากและด้วยจำนวนผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการเพิ่มมากขึ้น วัดตาลเจ็ดยอด จึงได้ทำการก่อสร้างอาคารต่างๆเพิ่มมากขึ้น เพื่อรองรับต่อการรักษาที่มีคุณภาพ มีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เราไปพบกับท่านเจ้าอาวาสวัดตาลเจ็ดยอดกันเลยค่ะ
ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย หลวงพ่อพระมหาจำนงจรธรรมโม เจ้าวาดวัดตาลเจ็ดยอด หลวงพ่อก็ได้ความเมตตาจากคุณกรพจน์ อัศวินวิจิตรและก็คุณโยมสรศักดิ์พร้อมทั้งพนักงานที่อยู่ธนาคารออมสิน ซึ่งได้มาปฏิบัติธรรม จำนวนถึงเกือบสองร้อยท่าน เพราะปกติแล้ว ทางคุณสรศักดิ์ ก็ได้ มาช่วยหลวงพ่ออยู่ตลอดแล้วก็มีทั้งการนำพนักงานมาปฏิบัติธรรมทุกปีเช่นอย่างปีนี้ก็ได้ นำพนักงานมาปฏิบัติธรรมเนื่องในวันมาฆบูชา และหลวงพ่อก็เลยได้ ต่อยอดจากที่หลวงพ่อได้สร้าง ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี แล้วก็หลวงพ่อเงินหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อยังมีหลวงปู่สดที่หลวงพ่อได้หล่อเป็นทองเหลืองแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ ทำแท่นให้ท่าน หลวงพ่อก็เลยถือโอกาสนี้ก็ได้วางแท่นศิลาฤกษ์ ใน ช่วงเช้าก็มีการบวงสรวง คุณกรพจน์แล้วก็พร้อมทั้งพนักงานก็ร่วมกัน วางแผ่นศิลาฤกษ์หลวงพ่อ ได้พักหลวงปู่สดไว้ สองปี สามปีและสองปีกว่าว่าช่วยคุณหมอสมเกียรติสร้างโรงพยาบาลผู้สูงอายุขนาดสามสิบเตียงนะแล้วก็ หลวงพ่อก็ได้ต่อยอดด้วยการสร้าง โรงพยาบาลจักษุแพทย์ญาติโยมเกี่ยวกับเรื่องตาต้อกระจกต้อลมอะไรต่างๆนะฉะนั้นหลวงพ่อก็ได้เปิดใช้แล้ว หลวงพ่อก็ถือโอกาสนี้เนี่ย ขออนุโมทนาขอบใจญาติโยมหลายๆท่านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์สุธาสินีหรือคุณปิตินะคุณเป็นศรีและก็ธนาคาร ออมสินนำโดยคุณกรพจน์ที่ได้มาช่วยหลวงพ่อก่อร่างสร้าง องค์หลวงปู่โตแล้วก็โรงพยาบาล แล้วก็โรงพยาบาลนี้หลวงพ่อก็ขอกล่าวอีกนิดหนึ่งว่าก็มีคุณโยมที่ใจบุญกุศล ก็ได้ต่อยอดว่าจะบริจาคเครื่องฟอกไตให้กับหลวงพ่อสองตัวก็จะวางห้องห้องไตก่อนนะช่วยคุณหมอขอผลบุญกุศลนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาสร้างทานบารมีศีลบารมีแล้วก็ บางคนก็มาบวช เป็นเนคขมะบารมีนะในการสร้างบารมีนี้ขอให้จิตใจนะจงมั่นคงนะจงมาเกิดขึ้นแก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ขอให้พบดวงแก้วคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกภพทุกชาติคอยคลาดแคล้วจากบ่วงมารถ้าปรารถนาความไม่เวียนว่ายตายเกิดมรรคผลนิพพานจงมาเกิดขึ้นแก่ญาติโยมด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม